我不由自主的有一点点小快乐。
อาจารย์เฉิงคะ ฉันมาขอโทษคุณค่ะ
ฉันยกเลิกงานไปแล้ว คุณไม่ต้องมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เฉิง ฉันอยากจะขอโทษคุณจริงๆนะคะ คราวก่อนคุณโมโหขนาดนั้นต้องเป็นเพราะฉันพูดอะไรที่ทำให้คุณเศร้าและโกรธแน่ๆ ขอโทษค่ะ
ฉันไม่ได้โกรธค่ะ คุณไปเถอะ แล้วก็ไม่ต้องมาอีกแล้ว ไป
อาจารย์เฉิงคะ อาจารย์เฉิง
วิธีแก้ปัญหาของเธอมีแค่คำขอโทษเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรได้อีก
ปกติไอเดียพิเรนเธอเยอะไม่ใช่หรือไง
ฉันเพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้ครั้งแรก ไม่รู้ควรจะทำยังไง ขอโทษนะคะ คุณต้องผิดหวังในตัวฉันมากเลยใช่ไหมะ
ฉันน่ะไม่เคยคาดหวังอะไรในตัวเธอ เพราะงั้นจะบอกว่าผิดหวังคงไม่ได้ เมื่อกี้ฉันผ่านมาแถวนี้เห็นเธอถือของพวกนี้อยู่ เลยคิดว่าจะมาดูสักหน่อยว่าเธอทำอะไรกันแน่ จำคำของฉันเอาไว้นะ เพียงแค่ขอโทษนะมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอก กลับมาใช้สมองคิดดู สถาปนิกต้องเอาชนะด้วยการออกแบบ ไม่ใช่ด้วยวิธีพวกนี้ของเธอ
ขอโทษค่ะ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ
พูดแรงไปหรือเปล่านะ จิตใจเธอจะรับได้หรือเปล่า
คิดว่าประธานกู้จะเป็นฮีโร่ช่วยสาวสวยซะอีก เห็นดีกับเจียงเสี่ยวหนิงขนาดนั้น สุดท้ายพอถึงเวลาสำคัญไม่ทำอะไรเลย ดูท่าดราม่าใหญ่ครั้งนี้จะจบไม่สวย
เจียงเสี่ยวหนิงนี่ก็สัวจริงๆนะ ได้ยินว่าโปรเจกต์นี้จัดการยากมาก เด็กใหม่อย่างเธอทำได้ไม่ดีก็ปกติ
แต่ที่ประธานสวีทำเมื่อวานฉันก็รู้สึกผิดคาดอยู่นะ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนสไตล์สาวแล้ว
ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น
พี่พูดแบบนี้ฉันก็มีความหวังเหมือนกันใช่ไหม
หยุด เธอเอาความหวังเป็นศูนย์
ไหนพี่บอกว่าอะไรก็เป็นไปได้ไง
แต่เธอน่ะไม่ได้ ก็เธอมีเจ้าของแล้ว